ถ้าฟองอากาศของน้ำมันเนี่ยหายไป ปลานิลทอดของเรานะคะ ก็สีสวยมากเลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าของ indarin ginaroi กันนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ indarin ginaroi กันอีกแล้วนะคะสำหรับเมนูในวันนี้นะคะ ก็ทำง่ายมากๆเลยค่ะ ก็คือเมนูปลานิลทอดราดน้ำปลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวัตถุดิบนะคะ เนื้อปลานิลที่แล่แล้วนะคะ น้ำปลา เกลือ แล้วก็น้ำมันสำหรับทอดค่ะ บั้งปลาค่ะ ทาเกลือค่ะ เสร็จแล้วพักไว้นะคะ ใส่น้ำมันค่ะ รอน้ำมันร้อนนะคะสำหรับการดูน้ำมันนะคะว่าร้อนใช้ได้หรือยังนะคะ ก็คือให้ดูที่ฟองของน้ำมันนะคะ ถ้าฟองอากาศของน้ำมันเนี่ยหายไปสามารถใส่ปลาลงไปเลยค่ะสำหรับการทอดปลาไม่ให้ปลาติดกระทะตอนทอดให้เอาหนังลงนะคะใช้ตะหลิวนะคะช้อนแบบนี้ค่ะ ทั้งสองด้านถ้าปลาของเราเนี่ยลอยจากน้ำมันแล้วนะคะ ก็คือกลับด้านได้เลยค่ะค่ะ อีกด้านหนึ่งก็เริ่มสุกแล้วนะคะ กลับด้านปลาอีกครั้งนึงนะคะปลาของเราก็ได้แล้วนะคะ ตักขึ้นเลยค่ะ เสด็จน้ำมันนะคะนี่ค่ะ ปลานิลทอดของเรานะคะ ก็สีสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทอดส่วนที่เหลือนะคะ ใช้ด้านหนังปลาลงนะคะได้แล้วค่ะ ตักขึ้นเลยนะคะ สีสวยมากเลยค่ะ กรอบนอกนุ่มในนะคะแบบนี้ ถ้าทอดหลายชิ้นนะคะ ช่วงหลังๆเนี่ยให้ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ปลานิลทอดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาราดน้ำปลากันค่ะ ราดลงบนตัวปลาเลยค่ะ ใครชอบเค็มน้อยเค็มเยอะ ตามชอบนะคะ ราดตอนร้อนๆนะคะ เราจะมาดูเนื้อปลาข้างในกันก่อนนะคะว่าเป็นแบบไหนนะคะ ข้างนอกกรอบนะคะ ข้างในจะนิ่มนะคะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ นี่ข้างในนะคะ นี่ค่ะ เนื้อปลาจะฉ่ำมากเลยนะคะ เราจะมาชิมกันเลยนะคะ
อร่อย อร่อยมากเลยครับ
เนื้อปลานะคะ กรอบนอกนุ่มในแล้วก็หอมกลิ่นน้ำปลานะคะ
เนื้อขาวมากเลย
กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อยเลยค่ะ ข้างนอกฝนตกด้วยนะคะวันนี้
แต่ยังไม่ได้เอามาเลยอ่ะข้าวเหนียวร้อนๆอ่ะ
สำหรับวันนี้ทำเองกินเองจะไม่ให้อร่อยได้ยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ครับ
เราไปทำทานกันดูนะคะสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย